40 ภิกษุณีพระอรหันต์ ลำดับที่ 32 พระอุตตมาเถรี ภิกษุณีผู้เคยเป็นศิษย์ของพระปตาจาราเถรี เนาะสชิคี พระสคามืออุตตมาเถรีเนาะเอาแวสคามือเลอเกบะเวดาสคามือปตาจาราอัปแลเนาะ เอาแว เลมาโลหะเลสคามืออัตตาพิตามาเนาะเอาไว้เลกนาตยาเล เอาไว้สคามือปตาจาราโอโคเนี่ยเอาไว้เกวดาสคามือปตาจาราอัปแลเนาะ เอาคนเนี่ยโจข้ากระเตอเนี่ยเนาะโจข้ากระเตอแพ้ปักไส้อยู่เพื่อเอาไว้ได้เนี่ยเนาะ เอาไว้สคามืออุตตมาเนี่ยเนาะเอาไว้กระเตอเอาไว้ได้เลยเซทีเมียวเนาะเอาไว้ได้เลยกรุงสาวัตถีเนาะกรุงสาวัตถีเนี่ยเกไว้ได้เลยกอตลาจอผาทีก็อัตตาเปอเนาะ ตอคามืออุตตมาเนี่ยตุลาเวดอตบลอเดเอาไว้เลกันนาบาเวดาตยาเลสคามือปตาจาราอภยาเนาะ เอาไว้เลกันนาบาตยาลอเดเอาไว้กาทอดตาบอเนาะเอาไว้กาตาบอเนาะเอาไว้ชิ้นเนาะอทุตยา เนี่ยอับลอดาบลอเนาะเอาไว้ชิ้นเนาะอทุตยาพายีนะก็สิเนี่ย ตนี่เนาะว่าบ่เนาะอาสาเนี่ยดื้อบ่เอาไว้ตนี่ตยาบ่เนาะเอาไว้ตะเกียวบ่ยาหันดาบ่เนาะ เอาคนเนี่ยสคามือปตาจาราหรือสิญญาเนี่ยนะสคามือปตาจาราเนี่ยเกยหันดา เอาไว้สิญญาได้เลยสคามืออุตตมาเนี่ย อาสาเนี่ยดื้อบ่เนาะอาสาดื้อบ่คนเนี่ยอาชีพนอนตยานะสิเนี่ยตนี่ด้านนอกมีบ่เนาะตากระป๋อสิตที่ว่าตั้งสาดื้อสาเลเลย ที่อะไรเลขอะไรตาชั่วโมงชั่วโมงกลางที่อาสาดื้อว่าที่เนาะ အခုနေသခမှုပတจารา นี่เนาะสิญญาเวดาเลสขมุอุตตมาสาเลือบคนนี้เอาเวเตลอบยากาเวดาตยากาตมโยกะเนาะเตลอบยาเวดาตยาคันนี้วิดบลอนี่สขมุอุตตมานี่กันนาบาเวดาบลอนี่คือเช่นเนาะอทุตยาบลอนี่โผล่เกเวดาเลยยาดาเนาะ ตุเลสขมุอุตตมานี่แกว่าว่ายาดานี่ว่าเวดาพระอรหันต์บลอนี่เนาะเอาโอลกีเนี่ยเวเตลเวดาเนาะเอาเวดากระจับเลยเนาะ เมสะ เมตาชั่วโมงเนาะเมโอมตื่นเนาะ เมโอมตื่นไปแล้วโอมตื่นนะเตสาดตาชั่วโมงเนี่ยตมตื่นเวดาตมตื่นเราจะที่ละตา ตา ตากระป๋ออะที่ แต่ที่ตากระป๋ออะสุสานเนี่ย แล่เลยตาชั่วโมงกลางเนาะเอาไว้ตัวเฮือตะเกลือเนาะเอาตัวโคโดบะเนาะ เอาคนนี้ว่าแต่ได้ซาเนี่ยชินนอจาเนี่ยเนาะชินนอชินนอเวลาบ้าหาชินนอชินนอเวลาบ้าหาเนาะ โอ้ยได้ลุยบลอเยี่ยบลอเนี่ยแต่เวเนาะ โอ้ยได้ลุยบลอเยี่ยบลอเนี่ยบลอเนี่ยซาเนี่ยเลยเวได้เลอสอขามือปตาจาราเพียเนี่ยเนาะ เลยเวได้เลอสอขามือปตาจาราเพียเนี่ยบลอเนี่ยสอขามือปตาจาราเนี่ยฮอลเนี่ยเวตยาเนี่ยบ้าเชวได้เดคันดาเย่ปาเนาะ ခန္ဓာယဲပါ อายตนะคือปาบอเด ธาตุสี่เนาะแต่เลย ปาลีไปอยู่ก่อนบ้าบ้าเนาะเอาไว้ขันธ์ห้าเนี่ยขันธาแยปาเนาะ เอาไว้อายตนะเนี่ยเอาไว้คือปาเนาะไม่เลธาตุเนี่ย เอาลุยปาเนาะ อายตนะเนี่ยบ้าใช้เวลาเลยเอาไว้ ก็ได้เลยอยู่กลอนเนี่ยตาหูจมูกลิ้นกายใจเนาะคือที่เนี่ยนะที่ ภาษาเนี่ยเอาไว้แหละ เอาเลเปอร์คาเดตาดูเนี่ยมั้งภาษาเนี่ยเลเปอร์คาเดคันดาเลเปอร์คาเด เอาไว้ตาพ่อไปแล้วคาเดนาเด ก็ปูแม่คลีเปลโมปาสาเอาเลเปอร์คาตาดูเนี่ยที่ ตอนนี้ละธาตุก่อนเนี่ยเอาไว้ได้เลยธาตุทั้งสี่เนี่ยเอาไว้ได้เลยกลีเนาะกลีทีมิอูฮอโคเนาะถ้าขันเนี่ยตาลุยที่เนี่ยเนาะအခုစနေသောခမှုပတာจาราเทรีเนี่ยฮอลเนเวသောခမှုอุตมา อาตยาเนี่ยบ้าใช้ไว้ได้เลยตา เสมิโยยีเนาะ ตะเมียวเนี่ยโอดาอาปาเจ้าเต็มก่อนเนี่ยเนาะเอาไว้သောခမှုอุตมาเตลกันนาบาตาขัน ตาเสมิโยยีลเนาะตยาเสมิโยยีลเนี่ยเอาไว้เนี่ย ชินอโซซอลกิสาเนาะชินอโซซอลกิสาโทเกลสากันนาทีกันนาชากิสาเนาะ ชินออาถุตยาเวด้านนี้ กวยได้เลยโยกลเนี่ยตลอด7 วันเนี่ยเนาะชินอ เตะเนี่ยนุยนุยหนีเนาะ ชินอนุยหนีเนี่ยเนาะ ตุเล ขอหนีท่อบาร์เนาะตุเลขอซอท่อบาร์เนี่ย ก็จับเลยแต่ มหากอเกตาขีเนลีเนาะ มหากอเกตาขีเนลีคนเนี่ยเอาไว้ก็จับเลยเนี่ยโยลเกข้อแต่เนาะအခုစားနေအနေတခိအမဟာကောတခိနေဘာရှေရလေဝဲနေယဟဒါလီတဲ့နော် ဘာထောဘာလောခေါ်စောတနီလောဝဲကြောဘာယဟန်ဒါလောတဲ့ ဝဲညိုလောကခေါ်တယ်နော်တန်ချင်းနော်အတူဘာချင်းနော်ခလီခေါ်တယ်နော် အခုစားနေ ဖောကတတိကနေတော့ခမှုနေအဝဲကတော့ဘာဝဲဒါအမဘူဝဲဒါတဘူခလီနေလူ ဝိပဿီဂျိုနေနော်ဝိပဿီပကစားယောအချိုနေအဝဲမှာဘူဘာဝဲဒါ အိုပုအိုပုနေမိကောလောတလောတဲ့မနော်မိကောလေယောကလောနေအဝဲလေ မာဝဲဒါစီလာခေါ်ပါနော်ဟုတ်လားစီလာခေါ်ပါနေပဲ ဝိပဿီပကစားယောချိုနေအမီဝဒလေพระเอกโบสถิกาเถรีเนาะအမီဝဒလေพระเอก โบสถิกาเถรีเนาะโคสันเนี่ยคำเมื่อปวาย ตอคำเมื่ออุตมาปวาโอตเจลโอตอาบเนาะ โคสันเนี่ยว่าตับลึกเอาไว้ได้เนาะเลยยานักปาเนาะเอาไว้มาบุเราลีเบยตาบุก็ตับลึกกอบลอเดละเนาะผ่าตับลอตับลึกลอละเนาะเอาไว้อนุโมทนาบุญเนาะอนุโมทนาบุญเนี่ยแกตับบุตุมีเยเนาะเอาไว้อนุโมทนาบุญสาธุสาธุสาธุเนาะ